ซิงเจ้าอยู่อีซิงนี่หัวชัยค่ะผู้ชมค่ะวันนี้ค่ะเป้พาคุณผู้ชมนะคะมาฉลองกับเทศกาลตรุษจีนกันถึงศูนย์การค้าเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะคะเดี๋ยวเราตามไปดูกันดีกว่าค่ะว่าไฮไลท์เด็ดของปีนี้จะเป็นอะไรกันบ้างตามชมเลยค่ะ
จะเป็นอะไรซะอีก ก็มงกุฎหัวมังกรประดับเพชรสุดอลังอันนี้นั่นเอง
และนี่ค่ะก็คือไฮไลท์ของงานในวันนี้เลยนะคะนั่นก็คือมงกุฎหัวมังกรเพชรที่มีมูลค่าถึง155 ล้านบาทเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ได้ยนความอลังของมงกุฎ100 ล้านไปแล้ว ก็หันมาดูเหล่าบรรดาน้องไฮรุ่นใหม่ ที่ขอเดินตบเท้าขึ้นเวทีมาให้อาจารย์ช้างทศพรศรีตุลาหมอดูชื่อดัง มาแนะนำเคล็ดลับการเสริมราศีหนุนดวงดีให้กับเหล่าบรรดาชีและฮีเหล่านี้ส่วนดวงใครจะเป็นอะไรยังไง คงต้องให้เจ้าตัวเขาเมาให้ฟังแล้วล่ะค่ะ เริ่มจากหนุ่มราศีมังกร น้องคิดคณชัยเบญจรงคกุล ลูกชายคนเล็กของอดีตเจ้าพ่อดีแท็กกันก่อน
มีคนบอกว่าเป็นปีชงด้วยปีนี้ เป็นมะโรงอะครับ เกิดต้นปี32ซึ่งนับว่าเป็นเหมือนท้ายปีมะโรงอะไรสักอย่าง
เชื่อไหมในส่วนตัวเรานี่เชื่อไหม
ก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแล้วแต่ว่าปกติเป็นคนทำบุญอยู่แล้ว ถ้าเราทำบุญเยอะๆก็คงจะดีกับชีวิตเองอะครับ
มังกรทองทั้งทีอยากให้มังกรทองปีนี้คาบอะไรมาให้คะ
ความสำเร็จประสบความสำเร็จอะไรอย่างนี้แล้วกัน
คุณพี่ก็อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ คอยเป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันนะคะคุณน้อง มาเมาส์กับสาวราศีกรกฎน้องมิวนัทมาดาชุนหวันนางนี้กันต่อเจ้าค่ะ
น้องมิวคะเป็นไงคะคำทำนายดวงชะตาประจำปีนี้ของเรา
ค่ะเขาบอกว่าปีนี้ทุกอย่างจะดีขึ้นทั้งการงานและการเรียนและทุกๆเรื่องเป็นแผลค่ะ
เพราะฉะนั้นดวงปีนี้นี่คือจะรุ่ง
ดีขึ้นกว่าปีที่แล้ว
ตรุษจีนกันทั้งทีแหมวันนี้นี่อาหมวยอติเยอะมากอย่างเรานี่พอจะมีเชื้อสายจีนมาบ้างไหม
มีค่ะมีทางคุณพ่อมานิดนึงอะค่ะทางคุณปู่เป็นจีนดูจากตาก็อาจจะมีจีนนิดนึงอะค่ะเพราะไม่ได้แบบตาโตขนาดนั้น
ก็ถือว่าเป็นหมวยแบบมีตาสองชั้นหมวยแบบน่ารักน่ารักพูดจีนได้บ้างไหมนิดนึง
ก็ได้ค่ะหนีเห่า
อุ๊ยหมวยอินเตอร์ชัดๆเลยนะคะเนี่ย มาดูดวงของหนุ่มราศีเมษอย่างหนุ่มฟอร์มในนี้กันต่อเจ้าค่ะ
คุณฟอร์มคะได้อ่านคำทำนายดวงของเราในปีนี้ยังคะ
อ่านแล้วครับนี่
ฟังแล้วใช่ไหมรู้สึกเป็นไงโอเคไหมใจชื้นไหมหรือว่ายังไง
ก็เขาบอกว่างานหนัก
งานหนักแปลว่าเงินต้องดีด้วย
ก็หวังว่าอย่างนั้นนะครับ <laughs> ปีที่แล้วก็บอกว่างานหนักก็หนักแล้วกันหนักขึ้นอีกก็ไม่แน่ว่าเป็นยังไงเน้นเรื่องงานมั้งครับเพิ่งเริ่มทำงานมาได้ปีเดียวตอนเน้นเรื่องงานก่อน
เกิดปีนักษัตรอะไรคะ
เถาะครับ
อะไรบอกยี่ห้อว่าอันเนี้ยคือจีนของแท้ original เลย
ทั้งหน้าเลยมันจีนไปหมดเลยครับ
มีคำไหนที่อยากจะพูดหรือว่าอยากจะบอกคุณผู้ชมเป็นภาษาจีนให้เราได้รู้สึกโอเคบ้างสำหรับปีนี้
祝你身体好吧สุขภาพแข็งแรงแล้วกันครับ
โอเคผ่านค่ะอาตีตบท้ายด้วยสาวราศีธนูแจนพัฒมนแต่ชนรงค์แห่งโบนันซ่าเขาใหญ่ ดวงปีนี้เขาบอกมาว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงมากที่สุด จะอะไรยังไงคงต้องให้เจ้าตัวเขาเมาให้ฟังแล้วล่ะค่ะ
คุณแจนคะเป็นไงคะคำทำนายปีนี้ดวงเราเป็นยังไงบ้าง
ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่อะค่ะ
ทำไมอะเขาบอกว่าอะไร
ก็คงจะเป็นเรื่องการงานเรื่องการแข่งแย่งอะไรเงี้ยจะไม่ดีเท่าไหร่เลยประมาณนี้
ถามนิดนึงว่าสวยแบบนี้มีเชื้อจีนกับเขาบ้างไหม
มีค่ะฉันเป็นลูกครึ่งไทยจีนเลยค่ะ ไม่หมวยนะอาจจะเป็นจีนไหหลำป่ะคะจีนไหหลำหน้าเข้ม เหมือนพี่ชายอย่างเงี้ยจริง
แหมเชื้อเขาทั้งเข้มทั้งแรงดีจริงๆ บ้านเนี้ย แต่ถ้าใครอยากรู้ลึกรู้จริงเรื่องดวงต้องมาฟังคำทำนายทางนี้เลยค่ะ
ผมยกให้ราศีพฤษภนะ เพราะว่าเป็นราศีที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะครับ ทั้งเรื่องของงาน และเรื่องของความรักนะ ในปีมะโรงนี้เนี่ยโอกาสที่จะสละโสด มีคู่ มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต มีงานมีชื่อเสียงเนี่ยราศีพฤษภชัวร์แน่นอนนะอันดับหนึ่งเลย ถ้าเอาเป็นเรื่องโชคเรื่องเงินเนี่ยผมก็ยังให้ราศีธนู
ยังบรรดาไฮโซทั้งหลายแหละที่เขารวยกันอยู่แล้วค่ะเขาบอกว่าถ้าเขาอยากจะได้ของแบรนด์เนมเพื่อที่จะเป็นการเสริมดวงชะตาของเขาให้รวยยิ่งขึ้น อาจารย์มีอะไรแนะนำไหมคะ
จริงๆผมว่าถ้ามีตังค์เนี่ยซื้อได้แน่นอนนะ <laughs> แต่ว่าสิ่งสำคัญคือว่าราศีที่แบบต้องการของแบรนด์เนมไม่เยอะนะครับ อย่างพวกราศีเมษเนี่ยราศีเมษราศีสิงห์เนี่ยเป็นราศีที่ออกงานเยอะมากนะครับ ในบรรดาไฮโซที่เราจะเห็นเยอะที่สุดในหน้าข่าวนะครับ จะมีอยู่ 2 ราศีเนี่ยนะครับดังนั้นในปีนี้ 2 ราศีนี้ก็เป็นราศีที่ดวงดี มีตังค์ให้ช็อปมีงานให้ออกแน่นอนครับ
ตรุษจีนปีมังกรทองปีนี้นะคะเป้ก็ขอให้คุณผู้ชมค่ะ Lucky Love แล้วก็ Lucky in Game ขอให้รวยรวยรวย และช่วงหน้ายังมีสิ่งที่น่าสนใจกันต่อ อย่าลืมติดตามบางกอกกระซิบนะคะ ไปละค่ะ
ปุ๊บปั๊บรับงานฉลองตรุษจีนกันอีกแล้ว คงต้องยกให้กับสองน้อยคู่เนี้ย น้อยแรกก็คุณน้อยทิพาพรอัชนันท์กับนิตยสารหัวนอกที่กำลังจะเปิดตัวให้ได้ยนต์เร็วๆนี้
เป็นหนังสือแฟชั่นอะเหมือนหนังสือทั่วไป แต่เป็นหนังสือยี่ห้อที่ดังมากในฝรั่งเศส ยังไม่เคยเข้ามาที่นี่ เราได้ license เข้ามาเป็นคนแรก ซึ่งจะออกเดือน March เป็น Social Director ก็โอเคมันก็อยู่ในแฟชั่นอยู่เหมือนที่เราทำมา ก็โอเคก็สนุก
เลิศมากๆค่ะ ก็ขอให้ขายดิบขายดี หมดเกลี้ยงแผงก็แล้วกันนะคะ ส่วนทางฟากคุณน้อยนภัสวรรณก็ไม่ขอน้อยหน้า ด้วยการผลิตรายการโทรทัศน์เกี่ยวกับเรื่องบุคลิกภาพตามที่ชีถนัด
เป็นรายการเกี่ยวกับเป็นแบบ magazine variety ค่ะ แบบสวยงามตั้งแต่ศีรษะตัวเท้าทำยังไงให้สวยงาม ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ ไม่ใช่เฉพาะของ magazine ผู้หญิงนะคะ มีพิธีกรก็คือมาร์คทาวินเป็นพิธีกรชาย แล้วผู้หญิงก็คืออลิซาเบธและซัตเลอร์อลิซาส่วนพี่จะเข้าช่วงกลางก็คือช่วงเกี่ยวกับว่า เดินให้ไงให้สวยวิธีนั่งวิธีเดินไง body เกี่ยวกับการ เสริมบุคลิกภาพ
แล้วจะเอาเวลาที่ไหนมาออกงานสังคมชั้นสูงล่ะคะคุณพี่
อุ้ยพี่จัดเวลาได้พี่จัดเก่ง ไม่เคยเสียเวลาเลย
แหมเมาหมดทั้งงานราษฎร์งานหลวงแบบเนี้ยก็ขอให้เรตติ้งกระฉูดก็แล้วกันนะคะแม่คุณ